เข้มดุดัน พร้อมสมรรถนะเต็มกำลัง New Ford Ranger มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้า LED Projector พร้อมไฟวิ่งกลางวัน LED และระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ล้อสีดำโดดเด่น พร้อมลุยทุกความท้าทายใหม่ๆ กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สปอร์ตบาร์ DNA ใหม่ของฟอร์ด ภายในมาพร้อมกับเทคโนโลยีเหนือชั้น หรูหราและสะดวกสบาย ง่ายๆด้วยการขับเคลื่อนแบบเกียร์ 10 สปีด เชื่อมต่อโลกทั้งใบด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ซิงค์ 3 กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ กับฟังก์ชันต่างๆ พร้อมพวงมาลัยแบบไฟฟ้า เบาะหนังที่เดินได้ด้วยสีส้มอย่างหรูหราและสวยงามตามสไตล์ Wildtrak ห้องโดยสารที่กว้างขวาง ระบบความปลอดภัยอีกมากมาย ถุงลมนิรภัยถึง 6 จุดด้วยกัน ให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยระบบแผนที่นำทาง เลือกรถกระบะ เลือก ฟอร์ด เรนเจอร์